นะครับ พี่ลิกก็น่ารักนะครับ นั่นเนี่ยไม่น่าชมเลยขอบคุณครับเซ็นลายเซ็นนะครับ นี่ครับครับขอจับมือครับขอบคุณครับ เพิ่งบวชมาใช่ไหมเนี่ย บวชมาก็มาขอลายเซ็นเลยนะครับ อ่ะนะครับความสนุกยังไม่หมดเท่านี้นะครับเพลงต่อไปนะครับอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาร้องด้วยกันนะครับหวังว่าทุกคนจะร้องแล้วก็เต้นได้ครับกับเพลงนี้ครับชอบก็จีบครับ
ว้าว โอ้ยมองก็ได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หากเกินที่ในตาไปกระทบคนเดียวผู้ชายที่อาจมาสงสัยอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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 นี่นะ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 นี่นะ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 นี่นะว้าวนะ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 นี่นะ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 นี่นะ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 นี่นะโอ้ย ถ้าฉันตาคนนี้ฉันจะเข้าไปเองไปมัวแต่ใจไปรังร้อง ช่วยเริ่มต้นได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะบอกใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเองว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ไปร้องพร้อมกัน เยี่ยมมาก อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหม อย่าทำให้ฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อนนะ
ช่วยร้องหน่อยนะ
ไม่มีใครร้องเลยนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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 นี่นะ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 นี่นะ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 นี่นะว้าวนะนะนี่นะนี่นะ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 นี่นะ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 นี่นะโอ้เย่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ